สวัสดีค่ะ เจอกับหมอทรายนะคะ คลิปดูดวงรายสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์ของวันที่ 7 ถึง 13 กุมภาพันธ์ ดูสิคะว่าช่วงนี้ดวงของคุณไพ่จะบอกไพ่จะเปิดทางไพ่จะช่วยคุณได้แบบไหนค่ะ เราจะมาดูดวงกันนะคะ โดยใช้ศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการทำนายแบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ฉะนั้นก็ดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคน ส่วนใครที่ต้องการดูส่วนตัวทักเข้าไปในเพจ Facebook นะคะ เพจหมอทรายค่ะ มาสำหรับวันนี้เรามาดูกันตรงนี้ก่อนนะคะ ใครยังไม่ Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มที่คนวันอาทิตย์ค่ะ ช่วงวันที่ 7 ถึง 13 กุมภาพันธ์ คนวันอาทิตย์มีอะไรบ้างที่คุณต้องรู้ก่อน โอ้ คนวันอาทิตย์มีโอกาสที่เป็นข่าวดีเรื่องของการงาน เป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องงาน ที่จะเริ่มต้นแล้วก็ลงตัวทีเดียวนะคะ มีความแบบเขาเรียกว่ามั่นคง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาโอกาสหน้าที่ที่คุณต้องทำในสัปดาห์นี้ มันอาจจะดูใหญ่ขึ้นและโตขึ้นแล้วมั่นคงขึ้น ที่สำคัญความรับผิดชอบค่อนข้างหนักทีเดียว เพราะว่า ทุกอย่างมันโฟกัสมาที่คุณที่คุณต้องทำเองลุยเองนะคะสำหรับคนที่ประกอบกิจการตัวเองก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น เป็นการจริงจัง เป็นโอกาสของความมั่นคงที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นเป็นช่วงเวลาของงานที่มีการเริ่มต้นมีความมั่นคงขึ้น แล้วงานที่มันโตขึ้นกว่าเดิมขนาดมันใหญ่ขึ้น โอกาสการเงินรับทรัพย์ค่ะ คุณรับเงินก้อนนะคะ สัปดาห์นี้เงินเข้ารับทรัพย์เงินและรายได้ บางคนอาจจะทำเรื่องของระบบการเงินก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา จะมีคนช่วยเหลือ จะมีในส่วนที่ผู้ใหญ่ที่เป็นลักษณะผู้ชายขาวหน่อยนะคะ ดูมีอายุนิดหนึ่งก็จะช่วยจะส่งเสริมเรื่องของการเงิน แต่ที่ชัดเจนก็โอเค คุณได้ตังค์แหละ คุณได้เงินแหละ แต่ว่าคุณได้มาแล้วคุณทำอะไร คุณก็ใส่เปย์ไม่ธรรมดานะคะ คุณก็มีเรื่องที่ต้องจ่ายทันทีเหมือนกัน คุณก็เป็นดวงที่ต้องจ่ายไปใช้ไป สัปดาห์นี้คนวันอาทิตย์ใครแบบว่าไหนๆก็เงินเข้าแล้ว ใครอยากเสี่ยงโชคต่อ หรือใครที่ชอบอยู่แล้วเสี่ยงอยู่แล้ว คนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้คุณมีโอกาสการได้โชคลาภที่เป็นเลขจากบ้านเลขที่เลขจากอายุคุณพ่อคุณเองนะคะ ตัวเลขก็จะมีเลข9กับเลข6ค่ะ9กับ6นะที่ชัดเจนก็9กับ6 6 9 9 6อะไรเงี้ยนำโชคให้คุณในสัปดาห์นี้ ความรักไม่โดดเด่นนะแต่มีความรักที่ดีที่ใส่ใจ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของความสัมพันธ์ที่มั่นคงและเข้าใจ แล้วเป็นห่วงเป็นใยแต่ก็คือคนวันอาทิตย์เนี่ย มันแอบมีความเป็นคนที่ใจดี ฉะนั้นคนวันอาทิตย์ถ้าสังเกตตัวเองนะ คุณหยอดเก่งนะคะ คุณก็อาจจะแบบว่าถูกเขาหยอดหรือเขามาหยอดหรือคุณไปหยอดเขาอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นผู้ชายวันอาทิตย์จะไปหยอดเขามากกว่า แต่ถ้าเป็นผู้หญิงวันอาทิตย์ก็จะมีผู้ชายมาหยอกมาหยอดใส่อะไรอย่างนี้ เล็กๆน้อยๆให้พอได้ชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจ แต่ยังไม่ได้สานต่อหรือพัฒนาแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงวันอาทิตย์ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เจอสายเปย์ค่ะ เจอสายเปย์เจอสายทุ่มเทค่ะเปย์นะคะ แต่ยังไม่ถึงกับเทนะเจอสายเปย์ดูแลสุขภาพนิดหน่อย เพราะว่ามันจะมีเรื่องของศีรษะหลังกระดูกหัวเข่าที่มีปัญหานะ ไหนๆก็ดูแล้วเสริมดวงไปเลยดีกว่าเสริมดวงคนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ต้องทำอะไรได้บ้างเก็บข้าวเก็บของค่ะ <laughs> ไม่ได้เก็บข้าวเก็บของหนีตามผู้ชายนะคะเก็บข้าวของทำให้มันดูมีการเปลี่ยนแปลงทำความสะอาดพื้นที่ที่อยู่ที่อาศัยแล้วก็การทำบุญเน้นไปทำบุญกับโรงพยาบาลงานศพไปทำบุญกับคนป่วยคนเจ็บอะไรแบบนี้ทำบุญโลงศพก็ได้อะไรก็ได้มูลนิธิก็ได้นะคะที่เป็นในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยการรักษาการดูแลไปว่ากันไปฉะนั้นภาพรวมวันอาทิตย์ชัดเจนนะคะคุณมั่นคงคุณมีข่าวดีเรื่องงานคุณมีโอกาสที่จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันดูยิ่งใหญ่แล้วก็ต้องทำจริงจังพึ่งตัวเองแหละเรื่องของเรื่องแต่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายขาวๆการเงินไม่ต้องกลัวรับทรัพย์เงินเข้าดีดีเลยถือว่าดีเลยไปต่อที่วันอังคาร อ๋อวันจันทร์ก่อน วันจันทร์ก่อนค่ะคนวันจันทร์ค่ะวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ช่วง 7-13 กุมภาพันธ์นะคะ คนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้เป็นยังไงสัปดาห์นี้คนวันจันทร์ ดูมีโอกาสในเรื่องของสื่อโซเชียลใช้สื่อเยอะขึ้นเล่นโทรศัพท์มากขึ้นติดต่อสื่อสารผ่านเฟซผ่านไลน์และก็เป็นช่วงเวลาที่คุณมี connection ใหม่ๆมีคนช่วยมีหุ้นส่วนมีมิตรมีการติดต่อที่มันส่งผลดีโอกาสของความมั่นคงอุดมสมบูรณ์การขยับขยายที่เกิดขึ้นถือว่าไปได้สวยนะคะและเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเลยช่วงสัปดาห์นี้วันจันทร์สู้นะสู้งานลุยทุกอย่างความขัดแย้งในการทำงานเกิดขึ้นได้นะคะเพราะว่าแน่นอนว่าสิ่งที่คุณทำบางทีมันอยู่กับคนมันอยู่กับ จำนวนมันอยู่กับคนที่บางทีมันอาจจะไม่ได้เข้าใจแต่คุณเป็นคนที่ไม่ได้ยอมแพ้ขัดแย้งได้แต่ก็ลุยต่อสู้มากสมบุกสมบันแล้วก็รู้สึกว่าอุปสรรคมีไว้ชนกับมันอุปสรรคมีไว้แบบเพื่อแบบว่าฝ่าฟันนะคะ ช่วงนี้คนวันอังคารสิ่งที่ชัดเจนคือคนที่จะช่วยเหลือแล้วก็เข้ามา support ได้เนี่ยคนวันอังคารจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นคุณแม่แฟนอะไรก็ตามแต่พี่ป้าน้าอาหรือเจ้านายที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยจะส่งเสริมนะคะผู้หญิงวันจันทร์ดวงดีอยู่แต่ว่าในส่วนของผู้ชายวันจันทร์จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หญิงเขาเรียกนารีอุปถัมภ์นะคะเขาเรียกพี่ๆป้าๆแม่ๆพี่ป้าน้าอาแม่ยกทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดูแลบางคนจะเป็นเรื่องของการได้รับการดูแล เป็น เรื่องของการเงินถือว่ามีส่วนของรายได้มีส่วนของความอุดมสมบูรณ์มีส่วนการหยิบจับที่ลงตัวไม่ต้องห่วงแต่ถือว่าเหนื่อยในแง่ของความขัดแย้งขัดใจนิดหนึ่งตรงนั้นมากกว่านะดูแลสุขภาพที่เป็นเรื่องกระเพาะลำไส้ช่องท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบนั้นนะความรักเนี่ยเป็นดวงของความสัมพันธ์ที่มันมีความเป็นเพื่อนเป็นมิตรคุณเจอคนที่เป็นเพื่อนคุณคุณเจอคนที่เป็นมิตรคุณความรักที่พัฒนาจากความเป็นเพื่อนหรือความเป็นเพื่อนแล้วทำให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอันนี้ความรักชัดเจนถือว่ามีความเป็นเพื่อนเป็นคนที่ เป็นมิตรกันเป็นคนที่ดูแลกันเป็นคนที่ดีต่อกันในฐานะที่เป็นเพื่อนด้วยแล้วก็ เหมือนอยู่กันด้วยความเป็นเพื่อนนะคะเป็นแบบนั้นนะดูแลกันไป โชคลาภเนี่ยวันจันทร์สัปดาห์นี้ถ้าใครอยากเสี่ยงโชคนะคะถ้าคุณอยากเสี่ยงโชคนะอายุคุณแม่คุณให้โชคนะคะเบอร์โทรศัพท์คุณให้โชคนะสัปดาห์นี้ตัวเลขของวันจันทร์สัปดาห์นี้คือ2 3 5นะเลข2เลข3เลข5มาให้โชคกับคนวันจันทร์ค่ะ เสริมดวงหน่อยซิวันจันทร์มีอะไรต้องเสริมบ้าง เสริมดวงนะคนวันจันทร์สิ่งที่ต้องทำคือ โอเคสวดมนต์เพิ่มเติมขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะสัปดาห์นี้การไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณทำให้คุณโชคดีและดวงดีขึ้นแล้วก็สวดมนต์เพิ่มเติมขึ้นนะคะสำหรับคนวันจันทร์เพราะถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการที่หนึ่งคือโอเคมีโอกาสของการช่วยเหลืออุปถัมภ์ที่ดีแต่คุณเองก็ยังต้องพึ่งพาตัวเองยังต้องสู้ยังต้องลุยไอการลุยการสู้มันอาจจะขัดแย้งบ้างแต่ถือว่ารับมือได้และไปต่อสบายๆมาต่อที่วันอังคารเลย คนวันอังคารในช่วงสัปดาห์นี้เป็นอย่างไร วันอังคารเนี่ยบอกเลยว่ามันมีความสามารถมันมีความแกร่งเป็นตัวตนที่ชัดเจนและคุณเป็นคนที่มันไม่ได้ยอมเปลี่ยนเพื่อใครอยู่แล้วฉะนั้นนี่คือคุณแล้วก็โอเคพึ่งพาตัวเองไปนะคะ <laughs> เก่งขนาดนี้พึ่งตัวเองเก่งขนาดนี้พึ่งตัวเองค่ะไม่ต้องพึ่งใครอยู่มันคนเดียวพึ่งตัวเองทำทุกอย่างเองลุยเองฝีมือนี่เขาเรียกว่าความสามารถน้ำพักน้ำแรงจริงๆนะคะวันอังคารเนี่ยอดทนอึดสุดยอดทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่คุณว่าโอเคมันจะดีขึ้นมีความหวังมีความตั้งใจแอบเหงานิดนึง แอบเหงานิดนึงสัปดาห์นี้แอบเหงาแอบเหงาแอบเหงาเพราะว่าหนึ่งคือคุณก็เลือกที่จะอยู่ของคุณเองด้วยแล้วก็สองคือคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ไปสุงสิงไม่ได้ไปยุ่งกับใครก็จะมีมุมเหงาๆแต่ไม่ได้เหงาแบบทุกข์หรือเศร้านะแต่มามุมเหงาๆนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนต้องทบทวนตัวเองเป็นช่วงเวลาของการชะงักพักเหตุการณ์บางอย่างต้องอดทนและรอก่อนฉะนั้นคนวันอังคารในสัปดาห์นี้คุณต้องรอคุณต้องอดทนคุณต้อง ไตร่ตรองคุณต้องพินิจพิจารณาคุณต้องคิดก่อนตัดสินใจอะไรแบบบุ่มบามไม่ได้ มีเรื่องสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ฉะนั้นระวังคุณแม่ระวังผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ด้วยในบ้านในครอบครัวอะไรเงี้ยก็จะมีเจ็บไข้ได้ป่วยตัวคุณเองก็จะระวังในเรื่องของ มีอาการเขาเรียกปวดศีรษะเลือดหมุนเวียนเลือดเลี้ยงสมองไม่พอแล้วก็เกี่ยวกับในช่องท้องระบบย่อยผู้หญิงก็จะเป็นพวกมดลูกด้วยต้องระวังนะคะแล้วอาการร่างกายเหมือนสัปดาห์นี้คนวันอังคารร่างกายทรุดลงเพราะว่ามันจะมีภาวะของความแบบ เหมือนร่างกายมันใช้งานมันหนักอะค่ะมันก็จะมีความแบบเหนื่อยแล้วก็ เพลียเกิดขึ้นนะในดวงของคนวันอังคารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วไม่ว่าคุณเจอกับอะไรที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้บางทีคุณเหมือนกับอาจจะบางทีปฏิเสธมันไม่ได้นะมันต้องเผชิญแต่ว่าคุณจะยังมีคำว่าสติปัญญาที่นำพาคุณแล้วก็ผ่านทุกอย่างได้แน่ๆความรักไม่ได้โดดเด่นเพราะมันเป็นช่วงที่รู้สึกว่าเวลารักใครเราต้องเสียสละและต้องอดทนเป็นความสัมพันธ์เป็นความรักที่ต้องอดทนแล้วก็ทุ่มเทกับคนรักอย่างมากๆสำหรับคนที่โสดก็ดีแล้วที่เลือกโสดเพราะว่าความโสดของคุณไม่ทำร้ายคุณนะคะ <laughs> แต่อดีตของคุณยังทำร้ายคุณอยู่สำหรับคนโสด ในเรื่องของโชคลาภ วันอังคารสัปดาห์นี้ถ้าอยากเสี่ยงโชค อายุคุณแม่ค่ะอายุคุณแม่ให้โชคและมีตัวเลขประจำคือแปลว่าซื้อตัวเดิมๆเล่นเลขเดิมอย่าเปลี่ยนตัวนะคะสัปดาห์นี้วันจันทร์ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคก็มีเลข1มีเลข3มีเลข9ซื้อซ้ำซื้อตามซื้อจนออกอย่าทิ้งนะคะอย่าเปลี่ยนนะเสริมดวงสักนิดหนึ่งซิมันดูเหมือนต้อง อดทนเหลือเกินเสริมดวงนะไปปล่อยปลาสักหน่อยนะคนวันอังคารไปปล่อยปลา8ตัวนะคะแล้วสวดบูชาหรือขอพรหลวงปู่ทวดนะคะจะช่วยให้คุณดีขึ้นและปลอดภัยนะ โอเค ก็ ถือว่ามันเป็นอะไรที่ต้อง อดทนเนาะมันเป็นอะไรที่ต้องเจอมันเป็นอะไรที่บางครั้งมันเลี่ยงไม่ได้ก็เผชิญมันอย่างมีสติแล้วก็คุณก็ผ่านมาได้ด้วยสติและประสบการณ์แล้วก็การหยุดรอหยุดคิดสักนิดหนึ่งแค่นั้นเลยไปต่อที่คนวันพุธค่ะสัปดาห์นี้ 7-13 กุมภาพันธ์คนพุธว้าโชคดีนะคะโชคดีนะคะคนวันพุธเป็นสัปดาห์ที่คุณจังหวะดวงโชคเข้าข้างคุณค่ะโอกาสโชคลาภมาโอกาสของสื่อโอกาสของออนไลน์เข้ามาเป็นช่วงเวลาการสื่อสารแล้วก็รู้สึกว่าสับสนหงุดหงิดเหลือเกินวุ่นวายแต่เรื่องเงินนี่แหละค่ะคนวันพุธนะวันพุธเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเรื่องของเงินเงินทองทองคิดเรื่องตังมองเห็นโอกาสมองเห็นช่องทางซึ่งคุณจะทำเงินและมีรายได้เพิ่มขึ้นและคุณก็ใช้เงินได้เยอะขึ้นด้วยฉะนั้นมันก็เหมือนกับคุณได้เงินง่ายใช้เงินง่ายมองเห็นโอกาสมองเห็นเงินมองเห็นตังมองเห็นโชคและคุณมีโชคลาภที่สำคัญสัปดาห์นี้ของคนพุธมีโชคลาภนะคะเบอร์โทรศัพท์คุณให้โชคทะเบียนรถของคุณให้โชคซื้อเลขเบอร์โทรศัพท์ซื้อเลขทะเบียนรถนำโชคค่ะตัวเลขก็จะชัดเจนเลยคือเลข2กับเลข8เลข1เลข0 10กับ28นะคะคนวันพุธสัปดาห์นี้นะที่สำคัญเลยทำอะไรก็เหมือนกับว่า บางทีมันจะมีความ ไม่สนใจไม่กลัวฟาดฟันนะคะคือวันพุธก็จะมีมุมแบบอาจจะกระทบกระทั่งแต่ว่าเป็นสไตล์ที่ถ้ารู้สึกว่าไม่ยอมคือไม่ยอมแล้วไม่ยุ่งก็คือไม่ยุ่งเลยอะไรแบบนั้นช่วงนี้ก็บางครั้งก็เหมือนกับ อาจจะแทบไม่อยากสุงสิงไม่อยากจะอะไรกับใครตัดคนอื่นออกไปจากชีวิตคุณเยอะตัดออกไปเยอะแล้วนะคะดูแลสุขภาพหน่อยดีกว่าสายตาแล้วก็พักผ่อนน้อยน่าจะนอนดึกพอสมควรแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ในเรื่องของความรักของคนวันพุธนะคะมันอยู่ในช่วงที่กำลังประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันไปต่อให้มันรอดแต่บางคนก็อยู่ในสภาวะความสัมพันธ์ที่อาจจะมีช่องว่างอาจจะมีระยะทางอาจจะมีความห่างแต่ก็ยังคงอยู่นะความสัมพันธ์ก็ยังคงอยู่นะคะ ภาพรวมถือว่าดวงดีนะมีโชคนะการเงินดีนะรายได้โอเคทุกอย่างชัดเจนแล้วก็อาจจะคิดกังวลแต่เรื่องของผลลัพธ์รายได้จนบางทีอาจจะดูกังวลทั้งที่ก็มีส่วนของรายได้แต่คิดเรื่องเงินเยอะมากคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองก็จะดูกังวลหน่อยแต่ ว่าภาพรวมถือว่า ตัดสินใจอะไรก็ตามแต่เห็นแล้วว่ามันเป็นไปได้ก็เลยทำซึ่งโอเคอยู่เสริมดวงหน่อยสิ สวดมนต์แล้วกันนะไม่ต้องทำอะไรซับซ้อนสวดมนต์ดีสุดนะคะการสวดมนต์ทำให้คุณนิ่งขึ้นเพราะว่าเอาจริงคนวันพุธมันจะมีความไม่นิ่งมันจะมีความแบบเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวอย่างนั้นโรรังเรไม่ชัดเจนพะวงกังวลอะไรอย่างนี้นะไปต่อที่วันพฤหัสเลยมา คนพฤหัสในช่วงสัปดาห์นี้ 7-13 กุมภาพันธ์ วันพฤหัสมีอะไรที่คุณต้องรู้บ้างคะวันพฤหัส วันพฤหัสนะคะก็สมกับเป็นครูบาอาจารย์ <laughs> สมกับเป็นวันครูจริงๆคือวันพฤหัสก็จะเป็นคนที่มีความรู้มีสติปัญญาทบทวนอยู่กับตัวเองเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีเวลาให้กับตัวเองรับทรัพย์เงินเข้ามีรายได้แต่ก็รู้สึกร้อนใจในเรื่องของครอบครัวอาจจะมีสถานการณ์ประเด็นปัญหาในเรื่องของครอบครัวเรื่องร้อนใจเรื่องทุกข์ใจของคนในครอบครัวเข้ามาแล้วก็มีเรื่องราวที่อาจจะเป็นดราม่าทำร้ายหัวจิตหัวใจสักนิดนึงช่วงเวลานี้นะคะแต่คุณมีสติแหละไม่ว่าคุณเจอกับอะไรที่มันรู้สึกว่าเจ็บปวดอะไรที่มันรู้สึกถึงความทุกข์ความขัดแย้งปัญหาภายในที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณคุณรับมือมันได้ค่ะคุณรับมือมันได้อย่างดีเพราะคุณมีสตินำทางอยู่นะแต่ว่าคุณต้องดูแลสุขภาพดีๆนะเนี่ยคนวันพฤหัสสัปดาห์นี้คุณอาจจะต้องไปเจาะเลือดคุณอาจจะต้องไปพบหมอคุณอาจจะต้อง เข้าโรงพยาบาลคุณอาจจะมีเรื่องราวของสุขภาพที่เป็นเรื่องของหัวใจความดันอะไรอย่างนี้ระวังนิดนึงสุขภาพไม่ค่อยจะดีนะสำหรับคนวันพฤหัสส่วนเรื่องของความรักก็เป็นความรักที่ต้องบอกว่า เหมือนคนโสดเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาของการศึกษาแต่ก็ยังมีความรู้สึกถึงความเป็นทุกข์เพราะคุณอ่ะจะยังคงค่อนข้างคิดมากในเรื่องของความรักคนที่มีครอบครัวแล้วต้องหนักแน่นเพราะความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของความรักที่มันมักจะมีบุคคลอื่นมีเรื่องราว ที่เป็นเรื่องของครอบครัวของทั้งสองฝ่ายแล้วมันเป็นประเด็นและเป็นปัญหาได้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภมีนะมีโชคซื้อเลขบ้านเลขที่ไว้คนวันพฤหัสสัปดาห์นี้เลขบ้านเลขที่ให้โชคมาบ่อยๆเลขที่นำโชคก็เลข3กับเลข9นะคะแล้วก็ซื้อเลขบ้านเลขที่ไว้ประจำๆนะเพราะว่าก็จะเป็นช่วงแบบนี้ในส่วนของ ดวงคนวันพฤหัสภาพรวมก็ถือว่า คุณ มีเวลาที่จะไต่ตองเรื่องราวที่เกิดขึ้น คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำแบบไหนต่อถึงแม้บางครั้งคุณเจอเรื่องราวที่ทำให้คุณ ร้อนใจเจ็บปวดหัวจิตหัวใจแหละโดยเฉพาะเรื่องที่ทำให้คุณทุกข์สุดคือเป็นเรื่องของครอบครัวปัญหาในครอบครัวในเรื่องของการเงินถ้าต้องระวังสักนิดหนึ่งคือความเสี่ยงของการโดนเอาเปรียบหรือโดนโกงนะคะเพราะว่ามันเกิดจากความไว้ใจอันนี้ก็รอบคอบหน่อยนะมันก็จะได้ไม่มีปัญหาเสริมดวงหน่อยสิ ถ้าเสริมดวงคนพฤหัสสัปดาห์นี้นะก็จะเป็นดวงที่ต้องทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับน้ำค่ะน้ำค่ะไฟบริจาคแหละเรื่องของเรื่องนะบริจาคไปสัปดาห์นี้ต้องบริจาคตังบริจาคเงินมูลนิธินู่นนี่นั่นตามวัดตามว่าอะไรเงี้ยบริจาคไปเดี๋ยวนี้มันมีทำบุญออนไลน์นะทุกคนมันสะดวกก็ลองทำไปนะคะ ไปต่อที่วันศุกร์เลย คนวันศุกร์ช่วงวันที่7ถึง13 กุมภาพันธ์วันศุกร์เป็นไงบ้าง โอ้วันศุกร์ใช้แต่ตังค์นะคะ <laughs> สัปดาห์นี้คนวันศุกร์รู้สึกมีเรื่องให้ใช้เงินจ่ายตังค์หมุนตังค์แล้วรู้สึกว่าอ๋อฉันอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วฉันต้องหาตังค์ฉันต้องหมุนเงินจะต้องใช้เงินแต่เคลียร์ทุกอย่างได้และแก้ปัญหาได้แล้วก็มีเงินเข้าค่ะฉะนั้นจ่ายไปเหอะไม่เป็นไรเพราะมันเคลียร์ได้แล้วมันก็มีช่องทางแล้วมันก็มีโอกาสของรายได้ที่มันจะเพิ่มขึ้นคุณใช้ไปเยอะเท่านี้ใช่ไหมแต่มันก็เข้ามาเยอะอีกฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสมัน balance กันอยู่เพราะนั้นใช้เยอะได้เยอะนะเป็นแบบนั้นแล้วก็รู้สึกถึงช่วงเวลาที่รู้สึกว่าคนวันศุกร์เนี่ยมันจะมี feel แบบรู้ว่า เดี๋ยวจะต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆเดี๋ยวจะต้อง ลงมืออะไรสักอย่างแน่ๆรู้ว่าตัวเองมีเป้าหมายแต่อาจจะยังก้าวไปไม่ถึงหรืออาจจะยังไม่ได้เริ่มหรืออาจจะยังไม่ได้ลงมือในจุดนั้นนะคะช่วงนี้ก็รู้สึกว่าไม่ยุ่งกับใครเลยตัวคนเดียวอิสระปลีกตัว เพราะสถานการณ์รอบตัวมันไม่นิ่งเลยคุณรู้แล้วคุณก็บางทีก็เก็บมาคิดเก็บมารับรู้หรือมีประเด็นกับคุณแต่หลักๆก็เลือกที่จะเลี่ยงดีกว่าปลีกตัวดีกว่าไม่เอาไม่สนใจใครดูแลสุขภาพที่เป็นเกี่ยวกับการพักผ่อนเส้นเลือดตีบหลอดเลือดตีบอะไรอย่างนี้ระวังหน่อยนะคะแล้วก็ความรักต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาของคนวันศุกร์ที่บางครั้งมันก็ยังวนลูปเดิมกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ work เท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่ามันยังหาทางออกไม่เจอก็ยังนิ่งติดแงกอยู่กับความรู้สึกที่มันดูอึดอัดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ไปไหนไม่รอดว่าอย่างนั้นละกันนะเสริมดวงสิ สวดมนต์ค่ะวันศุกร์สวดมนต์นะคะวันศุกร์สัปดาห์นี้สวดมนต์โดยเฉพาะบทนี้ค่ะแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ใช้บทนี้ค่ะแล้วก็สวดเป็นบทแปลไปเลยมันก็จะได้แบบได้ซึมซับนิดนึงเพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตที่คุณรู้สึกความแบบเต้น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 ดิ้นดิ้นอยู่ตอนเนี้ยบางทีถ้าคุณได้สวดบทนี้คุณจะรู้ว่าสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์คือมันยังมีมนุษย์บนโลกใบนี้อีกมากมายที่ทุกข์ไม่ต่างจากคุณนะคะเป็นแบบนั้นโอเคไปที่วันเสาร์เลยจ้า คนที่เกิดวันเสาร์ในช่วง 7-13 กุมภาพันธ์นี้ มาดูหน่อยสิ วันเสาร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหเดินทางนะคะ <laughs> เดินทางไม่หยุดไม่หย่อนเดินทางค่ะคนวันเสาร์เดินทางจะไปไหนเดินทางบางคนก็ไปกับครอบครัวบางคนก็มีเรื่องราวที่ต้องเร่งด่วนต้องไปวันเสาร์เดินทางมีช่วงเวลาอยู่กับครอบครัว มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคุณทำเงินได้คุณมีรายได้แต่สัปดาห์นี้คุณรอบคอบในระบบเงินเงินทองทองนะคะวันเสาร์เพราะว่ามันจะมีเรื่องให้โดนโกงหรือเอาเปรียบคือมันส่วนที่จะต้องได้และบางทีเอ้าไม่ให้เฉยไม่ได้เฉยเกิดปัญหาเรื่องเงินทองมันทำให้คุณร้อนใจเหลือเกินเรื่องตังค์เนี่ยค่ะสำหรับคนวันเสาร์นะ คือคนวันเสาร์ในเรื่องของความรักโอเคลงตัวแหละไปได้สวยก็รู้สึกโอเคเป็นเรื่องที่ทำให้สบายใจได้อย่างน้อยความรักความสัมพันธ์มันไปดีแต่ที่ทำให้ร้อนใจและไม่สบายใจเลยเรื่องเงินค่ะวันเสาร์นี้ทุกเรื่องเดียวนะเรื่องเงินนะมันเป็นอะไรที่ร้อนรุ่มสุมอกอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องเงินเงินทองทองแต่ยังไงซะ คุณก็ยังหาเงินได้แต่ยังไงซะคุณก็ยังมีรายได้นะ สุขภาพระวังเรื่องหัวใจความดันระวังเรื่องของอุบัติเหตุเป็นแบบนั้น ใครที่อยากจะเสี่ยงโชคคนวันเสาร์สัปดาห์นี้ ทะเบียนรถตัวเองค่ะ บ้านเลขที่ตัวเองค่ะ เล่นไป 2 ตัว 3 ตัวเล่นไปได้นะคะ ส่วนตัวเลขก็คือเลข 1 เลข 0 เลข 3 ที่มาให้โชคคุณในสัปดาห์นี้ ว่ากันไป แต่ว่าหลักๆภาพรวมถือว่า โอเค การเดินทางของคุณชีวิตของคุณมันต้องไปต่อ แล้วคุณก็เริ่มกลับมาทบทวนว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นี้ work ไม่ work ยังไง คุณอาจจะร้อนอกร้อนใจเรื่องของเงินเงินทองทอง แต่เมื่อถึงเวลาคุณแก้ปัญหาได้แล้วมันก็ยังคงมั่นคงอยู่นะคะ ช่วงสัปดาห์นี้อาจจะต้อง รอบคอบขึ้น แล้วก็ถือว่า กลับมาพิจารณาตัวเองดีสุดนะ ไม่ต้องไปเสียเวลาพิจารณาคนอื่น หรือใครทำอะไรให้คุณเจ็บปวดหัวใจก็ไม่ต้องเสียเวลาไปแก้ไขตรงนั้น เสริมดวงสิ เสริมดวงของคุณนะ ช่วงนี้คุณต้องทำทานให้หนักขึ้น หนักขึ้นไม่ได้แปลว่าต้องเยอะนะ ไม่ต้องไปเยอะเป็นกอบเป็นกอนเป็นกำอะไรขนาดนั้น แต่หนักขึ้นในที่นี้คือทำแบบเรื่อยๆ มีโอกาสคืออย่าปฏิเสธเรื่องของการทำทาน มีโอกาสคืออย่าปฏิเสธที่คุณจะได้ทำบุญ มีโอกาสคืออย่าปฏิเสธจังหวะที่มันเข้ามาแล้วทำไปเถอะนะ ให้ไปเถอะนะ อย่าปฏิเสธแบบนั้น แล้วก็ถือว่ามันก็จะทำให้คุณ แก้ปัญหาเรื่องของเงินทองได้ด้วย แล้วก็ไม่มีเรื่องที่ทำให้ทุกข์ร้อนหัวจิตหัวใจนะคะ โอเค จบแล้วกับดวงรายสัปดาห์ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ